เฮ้ยท็อป เอามาจริงดิ
ชอบไหม
ชอบดิแต่ ท็อปแบกมาไงคนเดียวเนี่ย
ก็ แบกมาเองคนเดียว ก็เห็นว่าบ่นอยากได้ไม่ใช่หรอ
มันก็อยากได้แต่อย่างนี้มัน
อ่ะช่วยแต่งหน่อย
โอ้ย ท็อป หันหูดีๆดิ นี่ไง เรียบร้อย
ให้แต่งต้นคริสต์มาส
อ๋อ ขอโทษขอโทษ เออ ไม่
ฮะ
ท็อปยังไม่เข้าใจการแต่งอย่างแท้จริง แต่งจริงๆมันต้องอย่างนี้ อ่ะเอามือมาเลย อย่างนี้ใช่ไหมวางมืออย่างนี้ วิธีการแต่งนะแล้วก็ ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้แล้วก็นิ้วขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม ก็อย่างนี้ นี่แต่งจริงอย่างนี้
นี่มันแต่งงาน
เอาละ โธ่ เคลิ้มไปหน่อยก็ไม่ได้ เอาที่มันเป็นตรงข้ามกัน เอาที่มันเป็นสีตรงข้ามกันอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนี้อย่างนี้
ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ดีกว่า
เออ
อันเนี้ย
ไม่ใช่ท็อป ตัวนี้มันต้องอยู่กับ ตัวนี้ต่างหาก
น่ารักจัง
หมายถึงตุ๊กตาใช่ไหม
หมายถึง วิน
เราจะไปต่อไงดีอะ
อ่ะก็ติดอันสุดท้ายเลยอันนี้ให้วิน
Merry Christmas อ่ะตรงยอดเลยใช่ไหม
ตรงยอดเลย อะไร
เอา พอดีกำลังเล็งอยู่ว่ามันตรงหรือเปล่า นั่นแหละที่รออยู่ ไปเปิดไฟไป รู้สึกได้ถึงลมหนาวที่ลอยมาตามลมเลย ลมหนาวที่ลอยมาตามลม
คืออะไรอ่ะ
นั่นดิ
สงสัยจะหนาว
หนาวก็ต้อง
ต้อง
กอดต้องกอด แต่ตอนแรกจะบอกว่าหนาวก็ต้องมีอะไรกินคู่หน่อยเพื่อจะได้แบบว่า หายหนาว
อยากกินอะไรกัน
ท็อปอยากทำอะไร อะไรก็ได้ที่มันเหมาะกับ ต้นคริสต์มาสอันแสนสวยสง่าอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าวินไปนั่งดีกว่า
ท็อปว่า เมืองที่เราไปอากาศมันจะหนาวไหม
ท็อปก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะ แต่ถ้าวินเอาเสื้อหนาไปกันน่าจะดีกว่า
ใช่ไหม เราคิดว่า เราควรจะต้องเอาไปอ่ะอากาศมันต้องหนาวแน่นอนอ่ะ แล้วถ้ามันหนาวขนาดนั้นอ่ะ เราอยู่คนเดียวแล้ว เราจะกอดใครอ่ะ
ไม่เป็นไรเลย ก็เดี๋ยวท็อปเนี่ย จะซื้อเสื้อกันหนาวแบบหนาๆให้หลายๆตัวเลย จะได้ไม่หนาวไงดีไหม
อุตส่าห์ชงให้ หวานๆหน่อยไม่ได้ไง
ยังหวานกันไม่พออีกอันเนี่ย อ่ะต้องกอดยังไง
เกิด กอดแบบ นั่นอีก นั่นอีก
พอแล้ว
ไม่เอา กำลังฟินเลยมาเร็วๆเร็ว
เดี๋ยววินก็หายใจไม่ออกหรอก
ท็อป ถ้าเราต้องตายตอนนี้เราก็ยอมมาไปเร็ว
โห
แล้ว
ขนาดนั้นเลยเวอร์จริงๆเลย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยท็อป ก็ฟินนะ แต่ก็จะตายจริงๆแล้วนะแต่ฉันไม่ได้ไปจริงๆนะ แต่จริงไม่ไปก็ดีนะ อยากอยู่แบบนี้นานๆเลย ลองคิดดูดิ ถ้าเราอยู่ที่นั่นเราคงไม่ได้กอดกันแบบนี้นะ
ว่าแต่นี่ วินจัดเสื้อยัง ไม่กี่วันต้องไปแล้วนะ
ไอ้เสื้อผ้าหาจัดเรียบร้อยแล้วอยู่ในกระเป๋านู่นน่ะ แต่ พวกความกดดันอะไรเงี้ยเราไม่รู้ว่าจะรับไหวหรือเปล่า แล้วก็ เราก็ไม่สามารถมาบ่นให้เราฟังเหมือนเดิมได้ หรือว่า จริงๆเรื่องนี้ไม่ได้ยากนะ หรือว่าท็อปก็แค่ ไปอยู่ที่นั่นเลยกับเรา แล้วก็ท็อปคิดว่าท็อปแค่ไปเที่ยวแล้วก็ที่อยู่เนี่ยเราจัดการให้
จริงๆท็อปก็อยากไปอยู่นะ แต่ ท็อปก็มีหลายๆอย่างที่ต้องทำไง
แล้วถ้า เราคิดถึงฝีมือการทำอาหารของท็อปอะ ทำไง
งั้นเอางี้ เดี๋ยวท็อปจะสอนวินทำอาหารเลย
ท็อปพูดเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้อะท็อปก็รู้ว่าฝีมือการทำอาหารของเรามันเป็นไงอะ
โห ข้าวต้มแซลมอนก็เคยทำมาแล้วไปเดี๋ยวท็อปสอน
อืม ไม่เอาอะ
เอาแล้วไป ลุกเลยตอนนี้แหละ
แบกแบกไปหน่อยดิ
โหตัวหนักมาก
<laughs> ไป
ไป ไปเร็ว
โอ้ยรู้แล้ว
ได้ทำเป็นไง
เป็นไงเอาเลยปะ
เดี๋ยว ล้างมือก่อน
แล้วทำไมท็อปไม่ทำเองเนี่ยมันก็จบแล้ว
ก็จะได้ทำเป็นไงเวลาไปอยู่โน่นน่ะ ล้างมือให้สะอาดนี่ล้างให้ดู นี่ ในฟู้ดดีไซน์ก็เห็นอยู่บ่อยๆ
ขอเป็นคนถ่ายอย่างเดียวได้ไหมไม่อยากเป็นคนทำเลย
เมื่อกี้ยังบ่นบอกว่าถ้าเกิดคิดถึงอาหารท็อปทำยังไง
แล้วไงต่อ มา หั่นเลย
หั่น bell pepper ก่อน
bell pepper โถ
ไม่ใช่
อย่างนี้ใช่ไหม ก็
ไม่ มันจะต้องเป็นเต๋าเล็กๆ เฮ้ย มองเกียงสิ
อ๋อ เออยังไงนะ
เอามือทำแบบเดิมดิ
นี่เหรอ
ใช่ใช้มือใช้มือ นี่ทำนี้ ปึ๊บ
เฮ้ย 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 แค่นี้เอง มาวินนี่ ทำอาหารได้สุดยอดจริง
ทริคนี้ by ท็อปครับ มาวิน
มีเธอและฉัน อยู่ด้วยกัน ในเวลานี้ อยากเอาเธอมากอดไว้ ไม่ให้เธอไป
มาลองชิมฝีมือท็อป marwin กัน
มา
อ้ำ
อร่อยอ่ะ โอ้
อร่อยเนี้ย
เราก็ทำอาหารเก่งนะ
ใคร
เราไง
เราทั้งคู่หรือ
นี่ marwin นี่ ถ้าต้องทำเมนูนี้ทุกครั้งที่นึกถึงท็อปอะ เราคงได้กินเมนูนี้ทุกวันอะ เลี่ยนตายเลย
เลี่ยนจริง
ท็อป หลับตาแป๊บนึงดิ
หลับทำไมอะ
เอาไว้หน้าหลับตา เร็ว
แกล้งกูเนี่ย
อย่าเพิ่งลืมตานะ
เริ่มได้ยัง
ยัง
ทำอะไรของเขา พาเขาไปไหนเนี่ย
ทดสอบความกล้า
ลืมตาได้ยัง
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งลืมตานะ อย่าเพิ่งลืมตานะ
อะไรอ่ะ
ลืมตาได้แล้ว บู
ทำไมอ่ะ มันเดิมมันเก่าหรอ
ไม่ใช่ ก็ มันเป็นสิ่งที่ท็อปใช้ อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ใช้บ่อยที่สุดอะ เราก็แค่ อยากซื้อผ้ากันเปื้อนอันนี้มาเพราะว่า มันจะได้คอยกอดท็อปเวลาที่ท็อปทำอาหารไง มันจะได้เหมือนว่า เรายังอยู่กับท็อปตลอดเวลา แล้วก็เวลาที่ท็อปคิดถึง เราท็อปก็ มองเจ้าผ้าผืนนี้ไว้ เราอยู่ตรงนี้เสมอ
งั้นเดี๋ยวท็อปจะใส่ทุกวันเลย
ตอนนอนด้วยเหรอ
อืม
ถ่ายรูปให้ดูนะ
งั้นวินหลับตาบ้าง
หลับทำไมอ่ะ ผ้ากันเปื้อนเหรอ
ไม่ใช่ หลับตา
อืม เอายัง
ลืมตาได้แล้ว
ท็อปจะซื้อ ของใส่ข้าวมาทำไมที่บ้านก็มีตั้งเยอะแยะ
ก็ กล่องอาหารเนี่ย มันคือกล่องที่วินใส่ โจ๊กกับปลาแซลมอนตอนที่ท็อปอยู่โรงพยาบาลไง มันเป็นตัวแทนของความห่วงใยที่ วินมีให้ท็อป และท็อปก็รับรู้มันมาโดยตลอดนะ ขอบคุณนะวิน
Merry Christmas นะ
Merry Christmas
เรา กินกันต่อไหม
อะดิ
<laughs> ขำอะไรอ่ะ กินอันนี้
ก็กินอันนี้ไง
ก็กินอันนี้ไง
อะไรวะ
ต้องใส่ในนี้ก่อนกินป่ะ
ใส่ทำไมเราเดี๋ยว
ก็เป็นความรู้สึกที่มาวินห่วงใยท็อปไงห่วงใยและความอบอุ่นที่มาวินมอบให้ท็อป ท็อป นี่วันคริสต์มาส เราจะมาแต่งตัวแบบธรรมดามันไม่ใช่ไง นี่ไง จัดไปเลยท็อป ขอเสียงแบบเรนเดียร์ด้วยได้ปะ
เรนเดียร์ร้องไงอ่ะ ไม่ใช่
ลองงี้แหละ
งั้นถ้าเขาเป็นเรนเดียร์ก็ต้องมีซานตาคลอส
โอ้ย แต่เราร้องแบบซานตาคลอสได้นะ
กวางอะไรวะ
<laughs> แต่เราว่าเราไม่เหมาะกับซานต้า
เหมาะอะไรอ่ะ
มันหล่อไปอ่ะ
หมายถึงซานต้าหล่อไป
หมายถึงมาวินดิ คริสต์มาสทั้งทีถ้าไม่มีอันนี้นะ มันก็เหมือนไม่ถึงคริสต์มาสอะ3 2 1แล้ว มา Happy Christmas ไม่ใช่ถึง Merry Christmas
Merry Christmas
นะ มา 3 2 1
Merry Christmas <laughs>
เย้
เอานี่ไปกินด้วยเผื่อหิวระหว่างเดินทาง
ขออะไรอย่างหนึ่งได้ปะ ไปอยู่นู่น ดูแลตัวเองด้วยนะ